โอ้ผู้ชมตีไปมาแรก ปลากินนะอยู่นะครับแต่ติด ไม่ใช่ติด อุปสรรคการน้ำนะติดนะครับ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะยังวกวนไปมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ดอกกรายจังหวัดระยองครับเพียงเราแค่เปลี่ยนจุดตกแล้วก็เปลี่ยนชนิดชนิดปลาที่จะตกนะครับก็ วันนี้เรามาหาสุ่มตกแล้วก็เปิดหมายกันนะครับจุดตกวันนี้นะครับ อยู่ที่แถวๆป่าสับปะรดนะครับก็ระดับน้ำถือว่าลงเยอะนะนี่นะนะครับ เยอะมากนะครับ นี่นะ ตรงที่ผมตกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น เอ่อป่ายูคาเก่าๆแถวเอ่อ เรียกไงเดี๋ยวป่ายูคายูคาเก่าสับปะรดนะครับส่วนตรงนู้นนะครับขี่ไกลอยู่นะขี่สุดทางตรงนู้นเรียกแหลม ป่าสับปะรด นะครับ อันนี้ผมอยู่ระหว่างเอ่อกลางๆนะกลางๆครับก็ หาจุดที่ว่าพอมีน้ำตกปลาตกนะก็เห็นไม่โฟมร่องรอยนะอันนี้คงจะตกปลายี่สกกันนะครับแต่เรามันตกปลานิลนะนะครับก็มี การปักเต็นท์กันอะไรก็จะหามาแบบนี้นะเพราะว่ามันจะง่ายหน่อยนะครับแล้วก็จุดนี้ตีแม่มันไม่รู้ว่านะเขาลงตะข่ายลงอะไรวะนะครับมีแค่ช่องนี้ช่องเดียวที่ได้นะครับ ช่องนี้ช่องเดียวนะก็เลยไม่เป็นไรนะครับวันนี้เอาชุด รอกเบอร์สามพันนะ แล้วก็เป็นคันเวทแปดสิบห้าคันชุดสิบฟุตนะครับ ตกปลานิลนะครับวันนี้ชุดสิบฟุตหกคันนะครับ ก็ วันนี้ขอสัก หนึ่งตัวเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับมามาหมายแบบนี้ เอ่อไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยคือ อยากตกไงก็คือตกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันมาเชียร์กันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลานิลไหมนะครับ ไปดูครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับก็วันนี้จะใช้รำปีศาจนะครับบวกกับฟางไฟเขียวนะนะครับก็อันดับแรกก็ใส่รำปีศาจถุงหนึ่งนะครับ นะครับ แต่ปลาอ่างดอกกรายเนี่ยอันนี้ผมสันนิษฐานความจำคิดผมนะ ปลาตะเพียนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ผมใส่รำปีศาจถุงนี้ไหมแล้วก็จะใส่ ขนมไม่ใส่ลำเปล่าเนี่ยเพิ่มอีกถุงนึงเลยนะครับ ว่าเพียนเยอะเราต้องการ เอ่อกลิ่นเบาๆนะ นี่นะครับ ถ้าตกปลานิลนะส่วนใหญ่ผมทำอย่างนี้นะ ในกรณีที่ปลาตะเพียนคงจะเยอะนะครับ ลำสามอีกคงนึงนะครับคงนึงเลยนะครับ ก็ ไข่น้ำ โอเค ก็ใส่ ตั้งไฟเขียวนะครับช้านะครับ ตั้งไฟเขียวอันนี้เหลือมาจากดอกที่ส่งนะครับ หนึ่งกรัม สองกรัม เยอะนะครับ สามกรัม เท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ครับ เหนียวแล้วนะครับ โอเค ส่วนอุปกรณ์ชุดหน้าวันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งตะโกนในเหมือนเดิมนะแล้วก็เอ่อ ตัวเบ็ดเนี่ยใช้อย่างในวันนี้ใช้เบอร์ประมาณ ศูนย์จุดแปด นี่ครับท่านผู้ชมนะ ใช้เลยสองตัวนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ทักทายไปก่อนนะไม้แรก ไปทีละคันเลยนะ ตัวแรกท่านผู้ชมตะเพียนตัวสวยนะเนี่ย ตรงนี้น้ำลึกมากท่านผู้ชมนะ ผมลองวัดดูน้ำสี่ห้าเมตรมีแน่ผมตีใกล้ๆนะครับตอนแรกตีไปนู่นนะครับ อันนี้หยับมาตีใกล้ๆนะเนี่ยก็ตีใกล้ไปสามคันนะครับแล้วก็อันนี้ประกอบยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ผู้ชมตีไปมาแรก ปลากินนะอยู่นะครับแต่ติด ไม่ใช่ติด อุปสรรคการน้ำนะติดตะข่ายเนี่ย เขาผูกมาถึงนี่เลยนะผู้ชม ถึงป่านี่เลยนะเนี่ยปลาตะเพียนตัวสวยเลยนะครับ ตีไปหกคันกินหกคันนะปลา เดี๋ยวกลับมา สามคันเนี่ย ครับ ตะเพียนได้ตัวนะ ตีไปหกคันนะครับ เดี๋ยวกลับมาสามคันติดไอ้นี่ขาดมันเลยครับไอ้ที่มันไม่ติดแต่ผมตีไกลรอบแรกใช่ไหมสามคันที่ตีไกลอะพ้นมาเลยแต่ที่ตีไกลๆเนี่ยติดทุกดอกนะนะครับ เป็นดีอยู่นะครับ เดี๋ยวย้าย ไปทางนู้นนะครับย้ายไปทางนู้นนะครับ โอ้เล่นผูกแล้วผมคิดว่าผูกถึงแค่หลักนี้ไม่ใช่นะผูกถึงนี่เลยนะครับ โอ้ย ดูดิเนี่ย ไม่เสร็จทุกอย่างเลยเนี่ยของวางเลยนะครับ เดินย้ายก่อนตรงนี้ครับ อ่ะ กว่าจะย้ายเสร็จ เหนื่อยชิบเป็นครับผู้ชม นะครับ นี่นะ ข้างๆตรงนู้นใช่ไหมเดินมา ไกลพอสมควรนะนี่ครับทีนี้โล่งเลยไม่มีอะไรละนะครับ โล่งเลยนะครับ เฮ้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับตรงนี้แหละ พามาส่งน้ำหนึ่งกันใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ แต่ถามว่ามาตีแค่นี้น้ำลึกนะครับผู้ชมน้ำลึกนะ ผมก็จะตีได้จากจุดนี้สักสิบห้าเมตรไปถึงยี่สิบเมตรก็พอนะครับ น้ำลึกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนหน้าผานะตอนเช็คตะกั่วเปล่ามาอีกนะ ลองดูครับ อ่ะท่านผู้ชม สุดท้ายร้ายกลายเป็นดีนะ ตัวแรกมาแล้วปลานิลแว้นนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ เม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ไง นับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้ว อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะ เที่ยงแล้วนะครับ นิ่งมากนะครับ เอ่อจุดนี้นะตั้งแต่ผมตกมานะ สำหรับปลานิลเนี่ย ผมชอบที่สุดละเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับปลาตะเพียนไม่กวนเลยนะ มีกวน แค่ผมมาย้ายมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ได้ปลานิลขึ้นมานะครับ แล้วก็เงียบยาวไปเลยนะครับ เอ่อ ส่วนลมเนี่ยวันนี้ผมมองว่าดีนะอากาศดีวันนี้ครับแดดออกดีแล้วก็ นะลมมาเรื่อยๆนะครับ ไม่แรงมากนะไม่แรงจนเกินไปนะครับ แต่คาดว่าบ่ายๆน่าจะมีฝนนะนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำถอยเข้ามาเรื่อยๆนะคุณนะ ขวามือครับยาวไปนะครับแล้วก็ ทางด้านซ้ายมือก็ตรงตรงนี้นะครับที่ผมเดินผ่านมานะครับตรงผมตรงนู้นตีไปนะเพราะว่าก็ราคายาวมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองลุ้นกันต่อนะครับว่า จะได้ปลานิลเพิ่มไหมแต่วันนี้ยังไงก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละนะครับ ได้ปลานิลมาตัวแล้ว มันมันน่าจะมีตัวเดียวนะปลานิลมันต้องมีอีกนะความจริงนะครับเดี๋ยวก็จะลอง ตกไปเรื่อยจนถึงเย็นนะครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมนะครับ มาตามนัดนะนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆนะ นะครับ มาแล้วครับเพิ่มใหญ่เลยข้างหลังนะครับ ทำปีเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะนะครับ มันจะตกถึงเย็นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผู้ชมนะ มาครับ ได้อยู่ครับเราเพียงใหญ่ครับผมเนี่ยครับหลังฝนครับ ทักทายครับนี่ ชมปลากินเย็นนะ ไอ้ยาชมนี่เร็ว อ่า สามครับ คันยืดแล้วเนี่ย นี่ผู้ชมเนี่ย ไปสามครับตอนนี้แข่งกับเวลานะเรามีเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะ ปลาเพิ่งเริ่มกินเมื่อสักพักนะ กินหลุดตัวนึงปุ๊บแล้วตะเพียนแล้วก็ตามด้วยปลานิลตัวนึงเนี่ยมาละ ตัวที่สามวันนี้ ใส่ดีใส่ดี กินเบามากกว่านี้ โอ้โหใส่ดีมากเลย ตัวนี้ใส่ดีท่านผู้ชมนะนี่ไง เนี่ยฝ่ามือกลางๆเลยเนี่ย นะครับ โอ้ย เวลาก็บีบผมมาเลยนะตอนนี้ผมก็เตรียมเก็บของมาแล้วเนี่ย ของมาแล้วนะครับก็ คอยสักสองตัวนะถ้าเกิด เออ แล้วแต่อ่างจะมอบให้นะ ถ้าเกิดช่วยเข้าข้าง ก็ดีไปกำลังเข้าเลยครับเสียดายมากครับไปลุยต่อ ก่อนกลับท่านผู้ชมก่อนกลับ มีวันนี้มีมา ทักทายอยู่ มีแว่นมากเลยจะจับเลยเนี่ยเนี่ย แว่นมากเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วนะครับ เก็บเบ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราทยอยเก็บละถ้าเกิดมากินก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับ อ่ะท่านผู้ชมได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงสิบนะโหปลากำลังกินเลยครับปลากำลังกินช่วงนี้นะนะครับก็ พอเก็บเบ็ดปุ๊บเนี่ยอากาศดีเลยดูแดดออกใช่ไหมเนี่ย แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ก็ มาดูผลงานกันนะครับวันนี้ผมได้ปลานิลทั้งหมด สี่ตัวนะนี่ครับได้ตอนเช้าหนึ่งตัวแล้วก็ได้ตอนเย็นสามตัวนะครับแล้วก็ตะเพียนตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ นะครับ หมายนี้นะครับปลากิน สิบถึงสิบห้าเมตรนะครับเนี่ยจะมีทุ่นขดตรงนี้นะตีมันต้องถึงถึงทุ่นขดนะหรือพอดีทุ่นขดเลยนะครับปลากินใกล้มากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากถือว่าการมาตกมาแบบนี้นะไอ เหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อเช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเอ่อแจ้งเตือนนะก็คือจากร้ายนะ กลายเป็นดีนะจากที่เราขยับมาจุดนี้กลายเป็นหมายดีไปเลยนะครับ แล้วก็ทริปนี้ผมก็ต้องขอฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยผมจะพานานาไปตกปลาที่ไหนตกปลาอะไร ลองกดติดตามกันไว้นะครับทีนี้ผมก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย